เอาละเมื่อกี้ฟังเขาร้องไหมบาบิว
ฟังค่ะ
กลัวไหม
ใช้ได้ไหม
กลัวไหม
เอาเนี่ยแค่ใช้ได้
ผมชอบสีหน้าพี่ดูดิ
นี่บอยยันเขาหรือเรา
นี่ เป็นห่วงคนนี้
พี่บ๊อบบี้ตอนนี้ทำอะไรที่ไหนสวัสดีครับ
ยังขับรถแท็กซี่อยู่ครับ
ยังขับรถแท็กซี่อยู่
ขับรถแท็กซี่หลักๆคือขับรถแท็กซี่มีร้องเพลงให้ผู้โดยสารฟังไหม
ก็มีบ้างครับ
ถ้าเขาจำเราได้
ครับเขาจำ
นะ
แต่ต้องยอมคู่แรกครับ
อย่ายอมยอมยอมอะไร
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกขาเจ็บอยู่
ขาเราเจ็บอยู่
เราอย่ากลัวสิ
อย่ากลัวสิ
เราใหญ่เรายาวกว่าเรากลัวอะไรเรา
อ๋อแล้วใหญ่คนนี้ยาวบ้าจริงเชียว
อันนี้ใหญ่อันนั้นเน่าแล้วเน่า
ไม่ว่าพี่เขาดูสิฟังแล้วเขามีสิทธิ์ไหม
คล้ายๆค่ะ
คล้ายๆเนอะๆโอ้โหคลายคอควายออกมา
คล้าย
คล้ายๆนะครับคอควายมา4-5 ตัวเลยนะครับคล้ายๆอย่างเราคล้ายๆนะ แต่ขณะนี้พี่บ๊อบบี้อาจจะห่วงเพราะเมื่อกี้จอดรถแล้วกดมิเตอร์ไว้
ปิดก่อนเลย
กดมิเตอร์หยุดมิเตอร์ก่อนไหม
ลูกค้ายังรออยู่บนรถเลย
ลูกค้ารอบนรถบ้าทีเดียวผู้พี่เบิร์ดที่มาครับบนเวทีเลยโอเคใช้ได้นะ
ได้ใช้ได้
เฮ้ยพี่บ๊อบบี้เสียงยังป้างอยู่เลยนะเสียงยังป้างอยู่ยกครับ โอ้ยโอ้ย5-0อีกเช่นเดียวกันนะฮะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
พอแล้ว
อูเจอวันนี้ถือว่าสายแข็งเลยนะ
สายแข็ง
พี่เบิร์ดกับตีนานี่ถือว่าเป็นสายแข็งเลยนะฮะตอนนี้นะฮะอีก4ทีมที่เหลือเนี่ยเริ่มหวั่นไหวแล้วนะเดี๋ยวฟังคณะกรรมการก่อนนะฮะ
พี่ป้าหอมรู้สึกว่าขยี้น้อยไป ส่วนเบาหวิวเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแต่หวานไปตั๊กแตนบุกแล้วโหดกว่านี้
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเสื้อผ้าที่เห็นแล้วขัดตา
ทำไมฮะ
มันไม่เหมือนตั๊กแตนการที่เราจะไปร้อง cover ใครเราควรดูเรื่องเสื้อผ้าด้วย
เหรอ
บอกเขาหรือบอกมึง
บอกกูเนี่ยว่า costume เนี่ยมึงอะไรอะกูเปล่าเนี่ยฮะ อะไรตีนาชุดนี้เนี่ย ช่วงหลังโควิดตัดงบมันหน่อยดูสิ ก็คือร้องดีแต่ความเหมือนวันนี้ดันแพ้เขาเพราะวันนี้เขาเหมือนมากเบิร์ดกับตีนาค่ะ
คือคุณป๊อปกับคุณเอานั้นมันไม่มีที่ติตอนณเวลานี้นะครับณเวลานี้ผมดูว่าสมบูรณ์แบบนะครับความเหมือนความใกล้เคียงความลงตัวทีมเวิร์คความยากของเพลงด้วยเพลงนี้ ภูมิแพ้กรุงเทพผมว่าความยากนั้นเป็นรอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณบ๊อบบี้ก็วันนี้เสียงไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะคุณป้างจริงๆเขาจะเสียง เหมือนกับ
กระเสาพี่
กระเสา
พี่ป้างกับเสียงกระเสา
กระเสาแล้วก็คล้ายๆว่าเป็นคนน้อยอกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆน้อยเนื้อต่ำใจส่วนเบาหวิวเสียงเพราะเสียงหวานแต่ว่าความเหมือนความใกล้เคียงนั้นน้อยไปนิดหนึ่งนะครับก็เลยต้องยอมก่อนนะครับ
ต้องยอมหน่อยนะพี่นะ
ครับ
คือพี่บ๊อบบี้อ่ะแต่ว่าจะไปเงาเสียงพี่ป้างก็ได้ก็เหมือนนะแต่ว่าพี่ป้างเนี่ยเวลาร้องเพลงก็จะเหมือนคนแบบร้องไห้ไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
นี่ไง
จะต้องอย่างนั้น อันนี้แบบมันต้องขยี้อย่างที่หอมบอกขยี้ไป
เสียงพี่บ๊อบบี้ดี
ได้ไปทำพี่ป้างก็ได้
เสียงดีนะเสียงดี
แต่ว่าต้องแกะรายละเอียดพี่ป้างมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งส่วนเบาหวิวลูกแม่โอ้โหลูกไอ้เรื่องความร้องเพลงเก่งนะต้องไม่ห่วงเบาหวิวเลยเพราะเบาหวิวเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งแต่วันนี้ พี่บ๊อบเขาถอดใจไงลูกเข้าใจป่ะ แม่เข้าใจลูกนะลูกเนาะ
ห่วงลูกค้าที่อยู่
ลูกค้าอยู่ในรถอยู่ในรถ
จริงๆเลยอ่ะพี่ไม่บอกเดี๋ยวหนูเหมาก็ได้วันนี้ เพราะเดี๋ยวพี่ศักดิ์ก็ได้นั่งกลับ
เดี๋ยวเหมาอีกแล้ว วันก่อนก็เหมาทุเรียนไว้ทิ้งแล้วเดี๋ยวไม่ไปเอาเลยปล่อยเขาเน่าเลยขึ้นเป็นต้นแล้วเนี่ยทุเรียนมึงอ่ะ
เบาหวิววันนี้มีคนว่าลูกว่าคอสตูมไม่ผ่านเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่
เป็นไรลูกช่างมันนะ
มันนี่ใครฮะช่างมันนี่ใครคุณพูดถึงใครฮะ
ทำเป็นมองแหมทำเป็นมองอย่านะเดี๋ยวกูถีบแอดกระเด็นไปใส่เลยนะเดี๋ยวนะ
ใจโหดเหี้ยม
เอาอะไรลูกชุดไม่เหมือนแต่บางอย่างเราก็ใหญ่สู้ตั๊กแตนได้ลูก อย่าไปนั่งใกล้พี่โป้งเหน่งนะลูกนะเขาหุ่นลูกไปเหมือนเมียเขาจ้องลูกอยู่นะลูก
อย่าครับอย่าไปยุ่ง
อย่านะนี่เบาหวิวนะไม่เมียเรานะ
นี่นั่งอยู่เฉยๆกำลังจะโจไอ้คนข้างๆ
แต่วันนี้ลูกต้องให้คู่นี้ไปก่อนให้ป๊อปกับเอาไปก่อนนะลูกนะจ้า
เนี่ยจริงๆนะเบาหวิวกับพี่บ๊อบบี้ร้องดีมาก
ครับ
แต่พอมาเทียบคู่เนี่ยก็เลยสู้เขาไม่ได้เพราะว่าเขารายละเอียดเขาเยอะมากเขาเยอะมากพี่บ๊อบบี้นี่แบบถ้าร้องแบบมีแบบเสียงแบบคลุมเครือกระเสากระเสาหน่อยนะจะเหมือนเลยเพราะว่าเส้นเสียงเนี่ยคล้ายพี่ป้างอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้ลง detail แค่นั้นเองอะไรเงี้ยเสียดาย นิดเดียวเองส่วนเบาหวิววันนี้ดีกว่าที่พี่คิดไว้นะเหมือนเลยทีเดียวใช่นะฮะก็แพ้ไปนิดเดียวแพ้ไปนิดเดียวจริงขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับผมมองว่างี้เพลงต้นแบบมันมีอยู่สองแบบคือแบบที่มีการร้องเทคนิคสูง
ครับ
อันนั้นก็คือของสำหรับคู่คุณเอาคุณป๊อป
ครับ
ซึ่งทำได้ดีนะครับถ้าจะใช้เพลงเทคนิคไม่ค่อยมี ความเหมือนต้องสูงมากต้องเหมือนมากคือมันถึงจะได้ยินในหูไง
90 กว่าเลย
ใช่คือแล้วถ้าเหมือนมากแบบนั้นเนี่ยมันจะชัดมากแล้วมันอาจจะชนะได้แต่วันนี้ความเหมือนก็ยังอยู่ในระดับใกล้เคียงกันคือ 6 70 7 80 ประมาณนี้เพราะงั้นพอไปเรื่องความยากก็เลยทำให้คู่นี้ยังคงโดดเด่นกว่า